ครับคุณผู้ชมครับกรมสรรพากรนะครับก็คาดการณ์ว่าการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นะครับปีนี้อาจจะต่ำกว่าเป้าเนี่ยประมาณสัก 100,000 ล้านบาท หลักๆเลยนะครับก็เป็นผลมาจากภาษีนำเข้าที่ลดลงตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกประกอบกับปีนี้เองนะครับภาครัฐก็มีการออกมาตรการหลายมาตรการเกี่ยวกับภาษีนะครับในการช่วยเหลือประชาชนช้อปปิ้งช่วยชาติเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งมาตรการนะครับก็ส่งผลต่อการจัดเก็บรายได้ของทางกรมสรรพากรครับโดยคุณประสงค์ภูลธเนศอธิบดีกรมสรรพากรเองก็ออกมายอมรับนะครับแม้ว่าภาพรวมดูเหมือนว่าการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ก็ยังคงต่ำกว่าเป้าด้วยขณะที่ทางกรมสรรพากรเองนะครับตอนนี้ก็มองนะครับว่าอาจจะต่ออายุการขยายแวตนะครับหรือว่าคงแวตที่
ค่ะ
7% เนี่ยต่อไปอีก1ปีโดยคุณประสงค์บอกนะครับว่าภายในเดือนนี้นะครับกรกฎาคมกรมสรรพากรก็เตรียมที่จะเสนอกระทรวงการคลังเพื่อที่จะพิจารณาคงภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา 7% ออกไปอีก1ปีหรือว่าจะสิ้นสุดลงนะครับก็คือเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2560 แล้วก็เสนอคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะพิจารณาอนุมัติในขั้นตอนต่อไปก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้านกำลังซื้อของประชาชนรวมถึงการลงทุนของภาคเอกชนด้วยนะครับคือแต่เดิมนะครับตามกำหนดเนี่ยอัตราแวตที่ 7% ก็จะสิ้นสุดลงนะครับในเดือนกันยายนนี้ซึ่งถ้าหากไม่คงอัตราการจัดเก็บนะครับแวตก็จะเพิ่มไปที่เพดานสูงสุดก็คือ 10% สำหรับมูลค่าการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในตอนนี้นะครับทางอธิบดีบอกว่าดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแต่ก็ยังคงต่ำกว่าประมาณการเนื่องจากภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับก็จัดเก็บบนฐานการนำเข้าสินค้าซึ่งปีนี้ปรับตัวลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็สะท้อนให้เห็นจากยอดการจัดเก็บอย่างเดือนพฤษภาคมคือแม้ว่าภาพรวมนะครับสัญญาณจะดีขึ้นการจัดเก็บสูงกว่าปีก่อนประมาณ 40,000 ล้านบาทหรือเติบโต 6% แต่ก็ยังคงต่ำกว่าเป้าหมายประมาณ 30,000 ล้านบาทก็หลักๆเลยก็คือตัวภาษีนำเข้าที่ลดลงไปนะครับทำให้ภาษีปิโตรเลียมเองก็หายไปค่อนข้างมากครับ
สำหรับยอดทั้งปี 2559 นะคะ คาดว่าจะจัดเก็บได้ต่ำกว่าประมาณการประมาณ 100,000 ล้านบาท จากเป้าหมายจัดเก็บได้ 7-8 แสนล้านบาท ในส่วนนี้เป็นเพราะว่าการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างที่ชี้แจงกันไปก็คือว่าอยู่บนพื้นฐานของการนำเข้าเกือบ 100,000 ล้านบาทด้วยกัน คือถึงแม้ว่าถ้าไปดูนะคะตัวเลขสัญญาณของการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในพฤษภาคมเนี่ยที่ดูค่อนข้างจะดีขึ้นแต่ว่าหลายปัจจัยค่ะที่ทำให้รายได้ของกรมสรรพากรตลอดทั้งปี ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะว่าอย่างที่เห็นคือนอกเหนือจากราคาน้ำมันที่กระทบกับการจัดเก็บภาษี ก็ยังมีมาตรการทางภาษีอีกหลายตัวที่สนับสนุนนโยบายของภาครัฐ ทั้งกรณีโครงการบัญชีเล่มเดียวนะคะ ที่ยกเว้นภาษีในปีนี้ให้กับ SME ที่เขาเข้าโครงการ มีมาตรการช็อปช่วยชาติออกมา ซึ่งบุคคลธรรมดาก็จะได้รับการลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนะคะ ก็ชี้แจงมาว่าอาจจะมีบางส่วนนะคะที่กระทบกับรายได้ของการจัดเก็บภาษีบ้าง แต่ก็ชี้แจงว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเห็นสัญญาณของการเก็บภาษีที่ดีขึ้นมาบ้างค่ะ
ครับและถ้ากำลังซื้อในประเทศเองนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นก็น่าจะทำให้การจัดเก็บภาษีนะครับในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะมากกว่านี้นะครับ
ค่ะ